โดยเฉพาะถ้าเราเป็น roaster การเก็บรักษา green bean ให้มีคุณภาพดีเป็นส่วนสำคัญมากๆฉันจะบอกว่าสำคัญกว่าและยากกว่าการเก็บรักษาแบบ roast bean อีก แบบว่าคั่วมาแล้วเก็บง่ายกว่าก่อนที่จะเล่าต่อไปเฉยอยากฉายภาพนี้ เฉยได้เรื่องนี้มาจากคุณเอโกะคุณเอโกะเป็น professional coffee จากอินโดนีเซียเฉยมีโอกาสได้เรียนเรื่อง farming แล้วก็หลายๆอย่างเกี่ยวกับกาแฟจากเขา เขาบอกว่า เมล็ดกาแฟเนี่ย เขายังมีชีวิตอยู่นะ จนถึงวินาทีที่เราไปคั่ว มันแปลว่าถ้าเราเอาเขาอะ มาเพาะมาใส่กระดาษ พรมน้ำนิดนึงอ่ะเขาก็ยังมีความพยายามมีชีวิตของเขาเขาจะงอกรากออกมาเพราะงั้นเฉยก็เลยอยากเอาไอเดียเนี้ยมาแชร์ต่อก็คือว่าเราเก็บการเก็บรักษา green bean ให้ดีเก็บภาวะที่รักษาชีวิตเขาได้อยู่ ครับ คือมันก็มีปัจจัย2อันหลักๆก็คือความชื้น กับความร้อนซึ่งทั้ง2ตัวเนี้ย มันทำงานผ่านอากาศ <laughs> ก็คือแปลว่าเราต้องเก็บให้สนิทเพราะว่าการที่ถ้าเรา เปิดถุงไว้ ลืมเปิดถังทิ้งไว้หรือว่าไม่ได้เก็บที่ที่มาปิดสนิทอ่ะบางทีถ้าความชื้นมันเยอะอ่ะมันก็จะวิ่งความชื้นเข้าไปในเมล็ดในสารกาแฟคือสารกาแฟเนี่ยมันยังคงมีความชื้นที่เหมาะสมของเขาคือ 10-12% ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดความชื้นเยอะเกินเป็นอะไรมันจะเกิดอีก2สาเหตุก็คืออันแรกเกิดเชื้อราได้ง่ายเกิดกลิ่นอับชื้นเกิดภาวะที่เกิดสารเคมีได้นี่ครับหรือว่าอีกอันหนึ่งอ่ะถ้าความชื้น เยอะแล้วนิ่งนานๆอ่ะเขาจะเริ่มงอกเขาจะเริ่มมีความมีชีวิตของเขาการที่เขาเริ่มงอกเนี่ยมันลดคุณภาพรสชาติของกาแฟไปเพราะว่าเขาเอาสารอาหารที่สะสมในเมล็ดเนี่ยออกมาใช้ละบางทีเราไปคั่วกาแฟเรารสมันเลยจางรสมันไม่ได้ครับ อีกด้านหนึ่งถ้าโดนอากาศแล้วมันกลายเป็นความร้อนโดนความร้อนเนี่ยกลายเป็นความชื้นมันสูญเสียไปเยอะ ความชื้นมันวิ่งไปตามอากาศเนี่ยอากาศที่ร้อนเนี่ย แน่นอน ชีวิตเขาก็จะเริ่มหายไปสารอาหารที่เขาสะสมไว้มันก็จะหายไป มันก็จะให้รสที่มันพอเรามาคั่วบางที รสมันก็จะหายไปบางทีได้รสฟางได้รสแห้งรสกระดาษลังอะไรเงี้ยก็มาจากการที่โดนความร้อนครับ จริงๆคือเก็บสนิท เก็บในภาชนะที่ปิดกันอากาศ แล้วก็เก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมเหมาะสมก็คือประมาณ20องศาถึง30องศาบางที่ที่เฉยเคยเห็นห้องเก็บ green bean ดีๆนะเขาเปิดแอร์เลย25องศาติดอุณหภูมิใหญ่ๆไว้เลย ซึ่งถ้าเราเก็บในรูปแบบนั้นได้อะ green bean มันจะอยู่ได้ถึง2ปีเฉยเคยได้แบบว่าเห็นสียังปกติเลยเราดึงออกมาเช็คสีบางทีเราสามารถเช็คสีได้ถ้าโดย wash process เนี่ยจะชัดสีมันยังแบบกึ่งเป็นมรกตอยู่อะไรเงี้ยผ่านไป2ปีคั่วมารสชาติยังดีอยู่เลยแต่บางทีเราเก็บร้อนเกินไป30องศาขึ้นไปอ่ะมันเริ่มจะซีดขึ้นละครับอะไรเงี้ยก็เป็นเกร็ดร้อนที่อยากฝากไว้ครับ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ roaster บางทีเราหลงลืมบางทีพอเราคั่วกาแฟเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่เราลืมใส่ใจอาจจะลืมปิดถุงลืมปิดฝาอะไรเงี้ยแต่มันเป็นส่วนสำคัญที่มันส่งผลต่อรสชาติหรือว่าถ้าเรามองแบบที่เอโกะบอกคือมันส่งผลต่อชีวิตของเขา ได้อะไรเงี้ยครับ
และเรายังมีคอนเทนต์ความรู้กาแฟดีๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้เพื่อนๆ เข้าใจโลกกาแฟได้มากขึ้นด้วยนะคะ ติดตามกันได้ที่ Facebook Page COOF COOF แล้วพบกันค่ะ